สวัสดีจ้าเจี๊ยบจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคนจ้า มื้อนี้อากาศมันร้อนจ้า ขอใส่หมวกจักมื้อหนึ่งนี่เด้อจ้า มื้อนี้เจี๊ยบก็จะมีแนวทางดีๆเด้อจ้า มาพูดคุยกับพี่น้องทุกๆคน มาบอกต่อพี่น้องทุกๆคนเด้อจ้า เกี่ยวกับตัวเลขจ้าพี่น้อง ที่เฮาเอามาพิมพ์กันนะจ้า พิมพ์เป็นเสียงหัวเราะก็บ่ได้เด้อจ้า พิมพ์เกี่ยวบอกกับเวลาก็บ่ได้เด้อจ้า พิมพ์เกี่ยวกับเป็นจำนวนเงินก็บ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง ที่มันเกี่ยวกับตัวเลขต่างๆ จะบ่สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์หรือพาดหัวบอกกันได้แล้วเด้อจ้าพี่น้อง ต่อจากมื้อนี้เป็นต้นไปเด้อจ้า เฮาจะบ่พิมพ์ให้กันเด้อจ้า เพราะว่าผิดกฎระเบียบของทางระบบเพิ่นนะจ้า ระบบเพิ่นบ่มัก มันสื่อถึงการพนันจ้าพี่น้อง จ้ะ นั่นแหละตัวเลขน่ะ เฮาก็รู้ๆอยู่นะจ้าพี่น้องเนาะ <laughs> จ้า นั่นแหละ เจี๊ยบก็เลยจะมาบอกพี่น้องทุกๆคนเด้อจ้า ว่าอย่าไปพิมพ์กันเด้อจ้า ให้พิมพ์เป็นตัวหนังสือแทนเอา รวมถึงการหัวเราะที่ทุกคนมักพิมพ์ให้กันประจำนี่ก็ให้ระวังเด้อจ้า เพราะว่าทางระบบเพิ่นจะปิดกั้นการมองเห็นของเฮาได้ หรือว่าเฮาอาจจะต้องไปลบคลิปนั้น เสียคลิปนั้นไปแบบเสียดายกันเนาะพี่น้อง เจี๊ยบก็มาบอกต่อพี่น้องเด้อจ้าว่าให้ระวังกันนำเด้อจ้า เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลดีๆ ข่าวดีๆ อีก เจี๊ยบก็จะมาบอกต่อพี่น้องคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์พี่น้องก็สามารถแชร์ให้ความรู้เพื่อนๆได้คือกันเด้อจ้า จั่งใดก็ขอบคุณทุกๆคนที่มารับชมรับฟังเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ